ห่วงมีข่าวไตปะโอ้ติดซื้อๆ
เนาะ
ขอมาใส่
อ๋อปากมันแห้งหุ่นด่าง
เบิ่งเพิ่นเอาปลาหน่อยยังมา
อ่าพี่น้อง
เบิ่งแล้วว่า
แต่ละบาทครับพี่น้อง
แม่น ตากแห้งในคักโพดผู้ใดมีเวลาเฮ็ด
กับแม่ดาวคือเก่าครับมื้อนี้
โอ้ยลม
บ่าวเจ๊กบ่ว่างครับ <laughs> บ่ได้ยกให้เบิ่งดอก <laughs> ช่วงนี้ผู้จัดการ ผู้จัดการบ่ไข่
ผู้จัดการบ่สะดวก
ผู้จัดการไข่ก็เลยบ่มีผู้บริหารครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ยกก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
พูดสมพูดสม
โอ้ขอบคุณหลายๆหลาย
ผมก็ว่าสิว่า
ให้ตาให้ตาไปกินครับพี่น้อง
พอดีพ่อใหญ่ว่า
เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ขายให้ดอกถ้าจะไปเอาโลสองโลนี่
อืมพอดีพ่อใหญ่เว้าผมก็เลยเว้านำ
โอ้ย
นี่กินนี่มันยังแซ่บ
นี่มันแซ่บ
<laughs> มก
มกใบตองตัก
มาแล้ว เพิ่นไว้แห้งให้แห้งได้หลาย
ง่ายทั้งได้หลายนี่ ได้มันหมันแล้วนะ
จ้า
ฮะรุ่นต่อครับพี่น้องเป็นไงจากคือเก่าบ่
อืม
ได้สู่บาทนั่นเห็นบ่เรือไปแล้ว
เรือไปแล้ว
บางยาเพิ่นตีงเรืออยู่นี่ปลาเลยบ่เข้า
มันติ่งเรือมันบ่เข้าป่ามันรู้ดีคือหยัง
โอ้พ่อใหญ่อัน
แม่นจ้ะ
ร้อยหนึ่งเครื่องทางสี
ยกให้ผมนะจมหลาย
บ่ นี่รายได้มือรายได้เศร้านี่ อันนี้คือขาย ครับพี่น้อง
โอ้ใช้ลูกห่วงห่วงมีข่าวไตปะโอ้ติดซื้อๆ
เนาะ
ขอมาใส่
อ๋อปากมันแห้งหุ่นด่าง
เบิ่งเพิ่นเอาปลาหน่อยยังมา
อ่าพี่น้อง
เบิ่งแล้วว่าคันเอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดหยังกินเด้อเนาะคันมันได้หน่อยเอาไปหมกไข่อยู่
เอาถุงมาใส่ไหมใครอยากได้มก
เขาเอาถุงถุงมาใส่เอาไป
เหรอ
เอาถุงมาใส่เอา
หมก ถุงมาใส่เอาไปหมก
ทำสิกินนะมืออืดพี่น้อง
คันเอาหลายๆนี่สิเอาไปเฮ็ดหยังซั่นนี่นี่มาวิเคราะห์อีนี่
ซ้ำสิกิน เอาไปเฮ็ดปลาแดก
นอกจากเฮ็ดปลาแดกแล้วตากแห้งได้บ่
ตากแห้ง
แต่ละบาทแต่
ตากแห้งทอดกินกับตำบักหุ่ง
แต่ละบาทครับพี่น้อง
แม่น ตากแห้งในคักโพดผู้ใดมีเวลาเฮ็ด
กันเอาก็ว่าเอาหน่อยแล้วเดี๋ยวไปแจกคนเดี๋ยวนี้เอาเป็นร้อยสองร้อยกัน เบิ่งกระดูกมันหลายมันไหนอยู่นี่
อยู่อยู่นี่
เนี่ย
มีแต่ตัวงามนี่นี่ <laughs> ก็สิไปสิแปะหาโลพุ่นล่ะคิดว่า <laughs> อยู่ในนี้คันบ่คันว่าคันว่ายกปลาร่วมนี่ตักใส่ให้เราเมื่อรดนี่ <laughs> เต็มกระซังนี่บ่ต่ำกว่า
เอาจักร้อยหนึ่งนี่เนาะ
15กิโล
ได้ยินปะเอาจักร้อยบาท
จ้า เอากะหนูบ่มีแนวใส่ให้เด้
มี
มีหาเอาแนวมาใส่รถมันสิเอาหนูสิตัก
อยู่ทั้งรถนี่ แต่ว่าจักร้อยบาทนี่นะอย่าเอาถิ่มเดี๋ยวไปตากแดดนะ
ตักให้เราเลย เอาเอาเลยนี่ ตักให้เราเลย
ตักให้
เอาเอาไม่เอามาใส่รถ
หาแนวมาใส่หนูสิตักให้
เอาแนวมาใส่เลย แล้วตักให้เลยนี่
เออเดี๋ยวกัน
นางท่านี่
นี่รถด้วยใกล้นี่ ผมมาเบิ้งหมองไส้เบ็ดถ้าเสียเมียมาป่านน่ะถ้าเสียเขาว่าคือเมาป่ามานั่นแน่นะ
เอาไปก้อยนี่ฟักนี่ว้ายสุดยอดเลย
บอบอบอไปเฮ็ดดอกเดียวไปตากแห้งไปแดกก็เฮ็ดบ่เป็นคือลาวาอีดีน่ะแค่ตากแห้งทอดกินก็ตำบักหุ่ง
แพ้ตากแห้ง
อาจสิมีลมจักหน้อยเด้อพี่น้อง
ตัวนี้น้อยบ่ต้องแพ้ก็ได้ ปาดท้องปาดท้องเอาเกล็ดเลย
เออปลาทองปลาทอง โอ้สีเสียบอยู่เหรอเดี๋ยวถังกันที่รถมาเบิ่งแล้วแบบนี้เลยปลาได้ไหมที่จะลอยกัน
ครับ ครับ สวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับมื้อนี้กับบ่าวเจ๊กกาได้มาติดตามทางเขื่อนยางจังหวัดมหาสารคามคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่กับแม่ดาวคือเก่าครับมื้อนี้
โอ้ยลม
บ่าวเจ๊กบ่ว่างครับ <laughs> บ่ได้ยกให้เบิ่งดอก <laughs> ช่วงนี้ผู้จัดการ ผู้จัดการบ่ไข่
ผู้จัดการบ่สะดวก
ผู้จัดการไข่ก็เลยบ่มีผู้บริหารครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ยกก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ การยกยอทางเขื่อนยางจังหวัดมหาสารคามกับแม่ดาวครับ มาเบิ่งแม่ดาวนี่ละมันมันๆมื้อนี้เอาเป็นผู้ซอยพร้อม เป็นผู้ซอยสร้างมื้อนี้
ช่วยกันทำมาหากิน
นี่ครับพี่น้องนี่ แม่ดาวตักมาบ่าวจิกก็จับมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆนี่แหละอ่ามันมันๆปลาสะทุงครับพี่น้องบุ้ยสู้ป่าเนาะ
แนว
สอนบ่พี่น้องทางขาโคกอุ้ย
แนวป่า
ผู้ขาโคกทางขาโคกครับพี่น้อง เอาบัดนี้คัดออกครับพี่น้องปลาเนี่ยแม่ดาวจะคัด เอาปลาสะทุงใส่นี่ปลาขาวใส่ทั้งพี่ครับพี่น้องนี่นี่ปลาสะทุง
สะดวกสบายยามเจ้าของไปขายบ่ได้คัดยากขึ้นต้องคั่วป่าเทิงปิ้งปลาขาวหน้ากินว่านั่งเฝ้ากองไฟ
ปิ้งแกหนาวบ่
ปิ้งแก้หนาว
ปิ้งปลาแก้หนาวครับพี่น้อง
มันขนาดเสียบจานปลานั่นปลาขาวหน้าไหมโอ้ยคักขนาด
บ่แม่น ใส่ไว้ให้เราเจ้าก็เบาลังเอาหยังมาใส่ไว้ให้เราโลดเราเอาไปเอาไปเอาก่อนไป
คนนี้เรากำลังถือถังมา
ซุปในเบากัน
เทลง
ที่ให้เราเลยคุณครับพี่น้องบรรยากาศรวมๆทั้งพุ่นแม่แว่น เอิดบาดแรกแหกมันตึม
ได้ล่ะ
พุ่นอยู่เรือพุ่นนะ
เป็นได้เป็นได้บาทแรกอ่ะหมานมา
เอามาต่อครับ มาเบิ่งให้ดาวต่อครับพี่น้อง
คือจุ่มลงแล้วแท้
ยังว่าทันลงได้เด้
หลายอยู่แล้วไม่ค่าเขามารับปะ
โอ้ยึกแล้วยึกแล้วบาดนี้เอ้ยปลากล้วยเข้าบ่
ใจอยากได้ปลากล้วย
สะดุ้งคือติงยุดยุดดีแหละ
ปลาหากล้วยก็ท่านแดง
เออบาทนี้ก็มันคือเก่าครับพี่น้อง
เอานี่ถังนี่
เอามาตั้งซะละ
นี่นี่ก้อนนี่
ไปเลย
เกาะสินี่เอาเดี๋ยวเอาทางให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึงครับ
ตามถัง เอ้ย
เพิ่นมาซื้อปลาเพิ่นไม่เอาว่าซั่น
สดๆนี่มันสบายนะ
มาจับก่อนอึ๊บอืม ผู้ซอยครับพี่น้องบาทนี้ก็มาจังคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> จังคือเก่าบาทเนี่ยเอา
นะ
จับเอา
จับได้นะ
เดี๋ยวจะต่อ
เขาให้เด้อ
คือเอานี่ปลาที่ขะ
ปลากระแยงพร้อมคลุกเกลือตากแดดโลด
สู้ปลา
เนี่ย
สู้ปลาครับพี่น้อง เพื่อนเอาถังมาใส่เลย
ทุบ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 ตากแก
เอาตัวใดบ่เอาก็สิทิมทิมลงถังนี่ซุ่มใดเอากะอู้ยึกยึกยึกโดดโดดโดดอีกคือเก่าโมเมนต์ป่าเก่าเลยพี่น้องป่าใหม่มาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ป่ากับคลองกับซาวใส่เกลือ
ขี่ยิ่งเงียมาแสดงว่าเขาเขาเริ่มเอาบานลงอีกแล้ว
บ่
เริ่มเอาบานลง เอาบานลงบัดนี้น้ำมันสิไหลแห้งป่าป่าสิมาด้วยบัดนี้ป่าสิลงมา
โอ้กล้องคือบ่โฟกัสครับพี่น้อง ถ่ายใกล้หลายก็บ่อยากโฟกัสแต่กล้องก็ได้บ่ถ่ายใกล้ก็บ่ได้บ่เห็นตัวปลาถ้าเทอ้าวสิไปยกเอาปลามากินอยู่มื้อนี้บ่มีปลากินแล้วโดด
โอ
ไป้แล้วปลาหยัง
ปลาอันอิหยังกับปลาขาวซอย
เออยึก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 ปลาสะทงเอ้ยปลาสะทงกับปลาหากล้วย บาทนี่
มันจะส่งมาด้วย
เออปลดปลดปลดอึดอืมจับทางนี้จับทางนี้ กล้องกับบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ยกล้องก็ได้คือเป็นจังซี่
มาไม่ให้กิน
ฮะ
นี่ได้บ้างแม่กินอ่ะได้บ้างกินได้สดช่วงช่วง
นี่กล้องบ่ค่อยโฟกัสปานใดครับพี่น้องกล้อง
อยากกินนกหัวย่างเนี่ย
เออ ตั้งไว้ข้างๆเจ้าของ
ยามเตะขวมได้เฮ็ดจั่งใด
ถ้าเจ้าเขาจะมองไป
วันนั้นเขาก็สุกนี่ละ
เพิ่นไปซื้อ
ใครอยู่ที่น้ำว่าถ่วม
เดี๋ยว
ใช่อยู่เมื่อเขาบอกปันไหนมันเจ็บเป็นโรค
เออ
มันแม่นบ่ล่ะ
มัดมัดใส่งันบ่เป็นหยัง
เอาน้ำแข็งไปใส่สิปลา
ลักนั่นแน่ เออนั่น
เลยพ่อโลไป
เด้อไปเนี่ยเด้อ
เอาไปยังคือดีเสร็จคือเต็มโรงเรียนเรียงดี
ปลาหลายปลา
ปากคู่แนว
เออ
ปลาสุดแล้ว
มันก็ดีที่คุณทั้งใส่น้ำนี่ที่
ดีแล้วอุ๊ย
ดูเห็นที่ก็ดีกันแล้วเนาะ
ว่าต้องซื้อน้ำแข็งยาก
อืม
สูตรนี้
ปลาสุกแท้สุดนะ
เนี่ย
เอามาอีกแล้ว
เอามาใช้กว้างพร้อมไม่ใช่อย่าง
มา ถ่ายวิดีโอครับผม
ไอ้กล้องพร้อมเดี๋ยวเอาคืนไอ้กล้องพร้อมเลย
เอาไปซิ่วจะหนีไปอย่าง
บักขาวจ้ะ
ขาวเนาะ
ขาวน้อย
เอามันจะบกไปเสียงมันจะหมกเสียง
เอามาเอาพ่อหาถุงมาใส่เอา
ขายที่ไหนบ้าง
บ่ขายดอกมาเอาไปมกโลดซ้ำสิมกนี่
ซื้อน้ำเพิ่นล่ะเนี่ยว่าซื้อน้ำเพิ่นจักร้อยหนึ่ง
เนอะ
ซ้ำสิมกนี่มาเอาไปมกโลดบ่ซื้อบ่ขายละ
อันนี้ใช้สีซื้อเพิ่น
มาเอา
ซ้ำสิมกนี่
เอาถุงมาใส่สามสิบมกนั่นนะ
นกเอาถุงมาใส่
อื้อเทถิ่มข้างหลัง
สามมันได้สามมันได้สามมันหาได้พ่อ
ยามมันเข้า
แต่ที่มันหมกแสบอยู่เด้
มันก็เขาเป็นบาท
มาเป็นบาทจังน้อยนี่ละ มันก็
ไปลองมาพะไงปลาขาวอะ
เออมันบ่ถือ
มาขาย
จะทำอย่างจะให้เรียกจะรวยดูช่วงไรแล้ว
มันเศร้าตะลีก็บ่ได้
ยังวันนั้น
แล้ววันบ่ถือกเมื่อวานเราเคยได้หลายเจ็ดกิโล
ข้ายากจ้ากูมันตัดไม่ด้วยมาเอาน้ำลาว
เอาเอาปลาไปอีกตัวเนี้ยเอาเขาเลี้ยนคือว่าได้สี่ห้าตัวคุณฮะเฮ้ยไม่ซื้อยากก็ว่าจะกินปลากบเนาะ
ปลาหน่อยสิ
มาเป็นบาทมาเป็นเบะบาทเนาะ
นัดขัว
ถือเรื่อยๆครับพี่น้อง
แต่ถนัดขัวแต่ว่าผู้ไม่ยกหัน
ตอนนี้คือบ่ใครถือก็
มันมาเป็นบาท ถ้ามันตื่นเสียงเรือมันก็บ่เข้า
ตอนแรกๆยัง
มาเป็นช่วงเป็นช่วง
ถ้าเสียงเรือมันก็บ่เข้า
ไอ้มันจมตะกร้อพอดีแม่คือสิถือคักเนาะ
บ่ได้บ่ได้
มองน้ำลึกๆไหม
มันยังบ่ทันได้ได้แดดบ่ทันได้ฮ้อน
อันนี้ขนาดยกล้อฟังนี่นี่นิ่งนิ่งน้ำหน่อยๆเลยนี่นี่
แดดบ่ทันได้ฮอดคนลงลงใหญ่ตังบ่ได้อะ
ไหนเอายึกแล้วบาทนี่
ไฟก็ยังบ่ได้ดังไว้
ปวดน่ะปวดน่ะ บาทมันมาบาทนี่แตกสุดๆอ่าเริ่มมาอีกแล้วอืม
เดี๋ยวมาได้เลยเด็กกี่ตมไปไง
หืม
เดี๋ยวมาได้เลยเด็กกี่ตมไม่หากี่ตมมันก็ได้กี่ตมนี่
เรามาหาผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเก่งไปกัน
เขาก็เอาผู้เดียว
เป็นผู้ใดคนบ้านเฮาเป็นคนตลาดเป็นเฮ็ดเห็นน่ะ
เราเก็บเอาถุงลงลงมา
มันแก่นหมดเลย
ให้เราก่อน
อันถนองคือมาหาป่าปีไหน
นะ
ถนองคือมาหาป่า
จังเดี๋ยวก็ว่าใครจะลงมาเลย
อืม
ไปหาเรื่องไม่ไปหาอันว่าใครจะลงมาโดยรวมจังเลยไม่จอดเรีย
อืมได้อยู่
คือ ว่าใครขีดนะ
โอ้ยซ้ำนี่ก็ดีแล้ว แต่ผู้เขาลองหันว่าใครถือคือเดี๋ยวๆเอาไปสิพวกเขาจองไว้โอ้ยกูไม่อยากให้เมียดูสนุก
นั่นละเขาเจ้าจองไว้
รำคาญเลยอืม
ผมว่าจะไปเอาปลากล้วยเขาเจ้าได้ว่าจองแล้ว
เออ บ่บ่บ่เศร้าเศร้าซับคอกูเฟี้ยงก็เว้ายากสนุกปันเขาสิซื้อซ้ำเออ
อืมอืม
แล้ว
ขายอยู่หั่น
ทีนี้โอ้ยภาษาได้ยิบที่ละยิบนึงอ่ะ
จองเป็นกิโลอยู่นี่แหละ
เย็บประตามก็เจ้าบ่ขายเขาเจ้าส่งแม่ขายอย่างเดียว
เอ้ย
ก็ว่าเดียวเป็นกิโลอยู่นี่แหละว่าไง
กันปะ
ก็เอากิโลก็
กิโลก็บ่ขาย
ถือไปสี่ร้อยพุ่นอืม
ใส่อยู่ทางต้องใส่เลย
เขาว่าขายแต่สีตาสาเนี่ยเนาะ
เขาขายแต่สีสาเพราะ
อืมจำ
เงิน
อยากก็ไม่กินสนุกวะ
เงินบ่คือกันนี่เนาะ
กินอืม
เงินบ่คือกันบ่ตา
เงินก็คือกันเลยไม่อยากซ้ำ
เออ
เออเอาแม่นเลียเฮาคน
พูดตรงพูดตรง
โอ้ขอบคุณหลายๆหลายๆ
ผมก็บ่ว่าสิ
มันหมาน
ให้ตาให้ตาไปกินครับพี่น้อง
ว่าเนาะ พอดีพ่อใหญ่ว่า
เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ขายให้ดอกถ้า
อืม
พอดีพ่อ
จะไปเอา
นี่
ใหญ่เว้าผมก็เลยเว้านำซะ
โลสองโลนี่
โอ้ย
นี่กินนี่มันยังแซ่บ
นี่มันแซ่บเนาะ
<laughs> มก
มกใบตองตั้งไฟพักอีตูหลายๆ
บาทมันง่ายเจ้ายี่สิบบาทมาหมกใส่ต้นจูบอกกินหน่อยใช่ไหม
นี่ล่ะเอากินได้หมดแล้วล่ะ
มันแซ่บใช่ไหมจะไปกินหลายข้า
กินสองคาบ
กินข้าวเดียว
มาแล้วครับพี่น้อง
กินสองคาบ
อืม
ครับบาทนี้มาแล้วบาท เพิ่นไว้แห้งให้แห้งได้หลาย
อืมง่ายทั้งได้หลายนี่ ได้มันมันแล้วนะ
เออ
จ้า
ใจบุญอยู่นี่ว่าเอาเงินดอกไปเป็นหมกปัจจุบัน
อัน
ไปซ้ำสิกินนี่พ่อเอ้ย
อันพุ่นนั่น
นี่ปลาสะทุงสองตัว
พี่อยู่เอามาขายซื้อเอาเงินซื้อเขามาขาย
ตัวมันขาย
เออ
ข้างเขาอยากเนี่ย
เอาถือเลย
เอาก็เป็นค่าประจำ
เขาเจ้ามาหาซื้อไปกินเขาเจ้าก็บ่ได้เขาเจ้าก็มาแวะพี่
ซึ่งมันปลาหักกล้วยนั่นล่ะคันปลาขาวปลาขายเด้
ปลาขาวขายอยู่แต่ป่านั่นเขาเจ้าบ่ขาย
ปลากล้วยว่าขายครับ
เพิ่นเอาไปซาวเฮ็ดแห้งเพิ่นได้ราคา
เอ้าก็อยากกินปลาหักกล้วยเนาะ
บ่เพิ่นเอาไปซาวเฮ็ดแห้งเพิ่นแฮ่งได้ราคาแดดเดียว
ไปข้าวไปขายเขาขายกิโลละสองร้อย
ครับ
แม่น
เอาไปเฮ็ดแดดนั่นกิโลละ
เขาเจ้ารับจาก
ที่ตลาดเขาจะรับ
สี่ร้อยพุ่นน่ะ
เขาเจ้ารับจากพี่ไปร้อยห้าสิบ
ร้อย ร้อยห้าสิบเขาจะเอาไปเลยสองร้อย
เขาเจ้าไปพุ่นเขาเจ้าได้สองร้อยเพื่อเพื่อสองร้อยห้าสิบสามร้อย
ห้าสิบบาท เขาจะตากแหงได้สองร้อยห้าสิบ
แล้วแต่เขาเจ้าไปขายตลาดบ้านโคกแพง
ขายในเมี่ยงขอนแก่นนี่ก็สองร้อย
ๆเมืองขอนแก่นสองร้อยถ้าไปขายตามบ้านโคกนี่ขายแพง
ตลาดท่าหิน
ไปแปรรูปไปมกอีกแฮ่งคักเนาะฮะรุ่นต่อครับพี่น้องเป็นไงจากคือเก่าบ่
อุ้ย
เออ
ได้สู่บาทนั่นเห็นบ่เรือไปแล้ว
เรือไปแล้ว
วางยาเพิ่นตีงเรืออยู่นี่ปลาเลยบ่เข้า
มันติ่งเรือมันบ่เขาป่ามันรู้ดีให้ยัง
โอ้พ่อใหญ่อัน
แม่นจ้ะกับเรือหางแลนผ่านเด้อ
โอ้ยปลาหักเว้ยคือตัวใหญ่แต่ว่า
เรือหางแลนผ่านมันก็บ่เข้า
โอ้ยปลากล้วยนะ
จะได้เก็บปลาหากล้วยออกจากสะดุ้งก่อน
ปลากล้วยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
มันนั่นนั่นมันพันปลาสะดุ้ง
สู้ปลาครับพี่น้องฮะมันหมานปลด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 เอาปลากล้วยก่อนครับพี่น้อง
ปลดปลาหากล้วยออกก่อน
ปลดสู้ปลาครับพี่น้อง
ไอ้กล้วยมันเป็นราคาเนี่ยร้อยห้าสิบคนไหม
ปลดปลดตัวใหญ่
ปลากล้วยปลาหมูน้อย ราคาเดียวกันปะ
ปลาหมูปลาหมูราคาละกิโลละร้อยจ้ะ
น้ำบกแล้วบอกว่าเลยมาเบิ่งซื้อมาดึงเอาปลาหลาดกะได้ทีละแปดเก้าโลอยู่นี่
ครับ
ไม่ต้องมือกันเลย
บ่บาทนี้บ่ถือดอกบาทนี้
ท่านได้เขา
จุ่มไหมจุ่มไหม
โอ้ย
อืม
ไม่เป็นดอก
เอาบาทสุดท้ายครับพี่น้อง
เบิ่งแม่แล้ว
หลังจาก
นกอันนี้แหละไม่มีผู้กิน
ครับ
แต่มันหลายครับ
คนบ่นิยมกินเนาะ
บาทสุดท้าย
เอออยู่
อันเขาเขาอันคันว่าแต่ว่ามันเป็นโรคเป็นโรคเขาเลยบ่นิยมกิน
กับแม่ดาวครับผม ถ้าชม EP ต่อไป
อยู่น้ำโรงเรียนน้ำบัตรนี่
น้ำอันสางเขาอัน
ต่างเขา
ลงสีไง
บาทสุดท้ายถือบ่
เครื่องป่าแล้ว
เออ เอาเอามานมานแล้วบาทเนี่ยเอาเอาถือปลาสะทุงบ่หลายปานใดเนาะบาทเนี่ย
บ่ได้
เอามาสรุปปลาก่อนบาทเนี่ยสรุปปลาที่เฮาเบิ่งกันนี่ละแม่ดาวกันยกน้ำหน้าไปแล้วหลายเติบแล้วพี่น้อง
เอา
เป็นชั่วโมงพุ่นละ
ถึงบ่สิแจ๊ก
กะเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งประมาณจักสิบกว่านาทีนั่นแหละพี่น้องมาลุ้นกันก็ถือบาทละหลายอ่าบาทละเป็นมกเป็นมกพุ่นละ
อยู่บ้านเดียวกัน
อันนี้ว่าอันนี้ปลายังนี่
ปลาทะท่งกับปลาหมูปลาหน้ากล้วย
อื มปลาสะทุงกับปลาหมู อันนี้ปลายังนี่
ปลาขาว
ปลาขาว แยกแยกเป็นปลาเลยเนาะ
แยกเป็นปลา
โอ้ อยู่นี่ก็จีบ่ห้าหกโลแล้วบอกพี่น้องเอ้ย
อืม เฝ้าบ่ลุง
อันนี้ปลาเห็นห้าง
คันเฝ้าหนูสิเทอันนี้ให้เลยปลาขาวนี่
เฝ้าอยู่ เฝ้าอยู่
เอา นี่บ้างมึง
เอาเทแล้วมาโหลดปลาขาวซุ้มตัวใหญ่นี่
เฝ้าอยู่
นี่ครับพี่น้องนี่
ปลาปลาร่วมตอนนั้นขายยังไง
โอ้
อยู่หันขายหลายปานใด
อันนั้นหนูบ่ได้ขายร่วมปลานี่หนูขายแยก
บ่หมายถึงว่าซื้อต่างหาก
ขายโลละร้อยอยู่นี่
โลเอาบาเก็ต
อันนี้เอาร้อยหนึ่งเลยอันนี้เอาร้อยหนึ่ง
อะ ขายร้อยหนึ่งครับพี่น้อง
ตอนนี้เขาขายรถเท่าไหร่ร้อย
เอาเบิดเลย
หมดเลยน่ะร้อยหนึ่งเทไปหมดเลยน่ะ
นี่ครับร้อยหนึ่งครับพี่น้อง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเบิ่งร้อยหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นปลาคัดตัวใหญ่อยู่ตัวซุ่มนี่
ทางขอกันไปกิน
ตังให้กันไปกินเอา
อืม
ร้อยหนึ่งครับพี่น้อง
อันนั้นเท่าไหร่นั่น
อันนี้หนูประท่านได้คาดออกมันต้องขายอันอันแบบ
ขาย
อย่างละอย่าง
บ่
จ้า
บ่ร่วมไปเลยสิ
บ่ได้ร่วมจ้า
เอาอันนี้ให้
เพราะว่าป่ามันอันเป็นป่าคนละราคา
เออแต่ร่วมจริงชื่อตอนนี้ร้อยร้อยละร้อยห้าสิบสิฮะ
นี่ครับ นี่ร้อยหนึ่งเครื่องทางสี
ยกให้ผมนะมันจมหลาย
บ่ นะบ่มีอีกแล้ว
ไม่กี่ขั้นว่าเสียไปปล่อย
บ่บ่ทันดอกเครื่องทางสีสิบแปดลิตรครับพี่น้อง
หาลิตรโอ้หากิโล
อืมประมาณหา
ปล่อยขาไหมปล่อยขามันขั้น
เอา มาแล้วมื้อนี้นี่รายได้มื้อรายได้เช้านี่ อันนี้คือขายขายก่อนมื้อนี้สิยกใหม่รับไปหนึ่งร้อยบ่ซื้อเอ็มร้อยให้กินบ่ <laughs> ค่าเท
เอาไปก็ ขวด
<laughs> เอาไปกินยามมื้อแลงพุ่นละ
มื้อแรงลงมาเด้อ
ยามมื้อแลงพุ่นละสิมาอยู่อุ้ย
เอาไว้เอาไว้ในถุงกางเกงลงลงตั้งตั้งไม้มันสิบ่ลอยออกติ
ยามมื้อแลงพุ่นเอาไว้ถึงหมวกตัวเนาะ
โอ้ยหมกบ่ได้ดอกถอดดู
เอามื้อนี้บ่าวจิกกับแม่ดาวกลับไปก่อนครับผม อ่าถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอ่าฝากกดติดตาม
โกรธอีกแล้ว
อ่าทางเพจอีสานบ้านนาสวน YouTube อีสานบ้านนาสวน อ่ากดถือใจหลาย ๆ ครับพี่น้อง
โอ้ยมันเปลี่ยนปากสะทุ่ง
ก็จะได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
ปากสะทุ่งขวดมันเปลี่ยนปาก
อ่าได้เบิ่ง
มันเปลี่ยนปาก
ดนๆครับพี่น้องอ่ากะขาดพี่น้องเบิ่ง <laughs> กับบ่มีช่องอีสานบ้านนาสวนละครับสำหรับคอมเมนต์บ่าวจิกกะบ่ค่อยได้อ่านปานใดเพราะว่าคอมเมนต์หลายครับพี่น้องทั้งตอบทั้ง YouTube แล้วก็ตอบทั้ง Facebook นำแน่กะ ทั้งตัดคลิปทั้งถ่ายครับพี่น้องคนเดียวกะ ตอบซ่าเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> ว่าโอ้แล้วคือบ่ตอบคอมเมนต์เนาะอุตส่าห์ว่าสันเอาจับจับปลาสะทุงอันนั้นให้นะจับปลาสะจับปลาสะทุงโชว์โชว์จังหน่อยนะสิได้อันลงอันหน้าอันนั้น
เอาลงเอากำเอาหลายๆตัว
หน้าปกหน้าปกเออกำหลายๆตัว
โอ้ยมันขาบขาดังขาบดังเขากำนวด
นั่นละ แข้งหลายทางจังสิโอ้ย ไปซ้ำตัวนึง
ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็มา
เอาขอบคุณหลาย ๆ
เดี๋ยวก็มา ไปแล้วเดี๋ยวก็มาบ่ไปใส่ดอกป่าอยู่ในน้ำ
มานๆครับพี่น้อง
น่ะบอมันมาแล้วจะไปไหนปลาอยู่ในน้ำ